ตำหลายๆอย่าง
สด มาเด้อพี่น้อง
ตำแหลกมาเบิ่งซื้อร้านเด้อจ้า
ตำแหลก
ตำแหลก
ตำแหลกทุกอย่างเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า
ตำกุ้งสด
คือบ่คือบ่
เนี่ยตำกุ้งสดลอยเด้อเลยเด้อ
จ้าจ้า
คืออยู่จ้าคืออยู่เนี่ยเดี๋ยวยายสมสิโปรโมทให้เด้อนี่เอา
พูดนะโอ้
อันนี้ตำหยังแน่จ้าตำเขาเอิ้นตำ
ตำปูปลาร้าตำขนมจีนตำแตงตำถั่วตำไทยตำหลายอย่างเลยตำทะเลตำ
ตำแหลก
คนถ่ายก็อ่านเอาเองสิ
เกาเหลา
มีตำ
ตำแหลก
อัน
ทุกอย่างจ้า
ตำแหลก
จ้ามี
ตำแหลกจ้า
ตำแหลกยำแซ่บ
อันยายสิเอาตำมัน เขาเรียก
ตำป่าเหรอ
ไม่ใช่
ตำเกาเหลาบ่ ตำเหลาทะเลรวมบ่
เออตำเหลาทะเลรวมน่ะแหม
ตำทะเลรวม
ไหนตำเราทะเลรวมไหน
ใช่ มีไหม
นี่ไงตำเหลาหมูยอตำเหลาหอยแครง
ตำเหลาทะเล
ตำเหลาทะเลรวมก็มี 250
นี่
สวัสดีไปล่ะลูกไกล
สวัสดี
สวัสดี
จ้า
จ้าอันนี้นี่สวัสดีหัวหน้านี่หัวหน้าหมู
มึงแม่ค้าเป็นตาแสบบ่จ้ามึงเบิ่ง
อันนี้ย่ายนี่
เบิ่งแม่ค้าคู่แฝดจ้าคู่แฝด
แกกับหมูเนี่ยนะ
กุ้งสด
สุก
สดสด
สด จอดได้เนาะข้อเดียวเนาะอยู่เนาะ
จอดได้ข้าวเดียวแป๊บนึงค่ะ
แซลมอนไม่มีใช่ไหมเนี่ยแซลมอนแซลมอนหมด
แซลมอนไม่มีค่ะวันนี้
ตายละ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆจ้า
อันไหม
แม่ค้าก็เป็นตาใจดีใจดี
ฟ้าปะคุกเห็นไหม
ว้ายมาใส่ลูกค้าจะไหนบาทนี่ไปตา
จ้า
สั่ง
เพีย แม่ค้าแม่ กระโทรมาบอกอยู่ว่าสิมาเป็นปวดรับไป
เนี่ย
แค่ยังอยู่
ใช้รถเจ้าจอดใส่
รถจอดอยู่พุ่น
มองรับจ้างบ่
พุ่นมองคุณ
มองจอดรถบ่นาง
ใช่ละสองคนแม่ฟังจอดรถ
มองจอด
อันสองคนให้ให้แม่ไหมน้องไอ
มาเด้อพี่น้อง อันแม่ค้านี่ก็เคยเฮ็ดงานนำพวกยายสมละจ้าเพิ่นก็เลยลาเพิ่นมาก็เลยมาเฮ็ดธุรกิจเจ้าของเด้อจ้า
หอยนางรม หอยนางรมมีไหมหอยนางรม
เอาน้ำร่มมามี
เพิ่นเลยมาเฮ็ดธุรกิจเจ้าของ
มาเมื่อไหร่มันเบิด
มาสวย
โคตรแซ่บ
เฮ้ยแซ่บ
สวยจังไหน
นี่มันก็
เอาจัดๆเลย
ตำอะไรนี่
นอตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดก็เป็นตาแซ่บเด้ล่ะเนาะ
อันที่ป้ากันเลย
เฮ้ยนี่คือสีแซ่บๆนี่
บอกไม่รู้ไม่รู้บอก
กับตำบักหุ่งธรรมดานั่นน่ะ
นี่สแกนได้นะพร้อมเพย์
ผมสแกนค่ะ
พร้อมสแกน
หัวนะคะ
เอามันมีเมนูย่ำอยู่ใส่มีคือมีแต่ใบเมนู
นี่ไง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 
นี่นี่มานี่
พี่ลาพี่
หาเมนูอยากกินยัง
มีทุกอย่างเลยจ้าเมนูมาอ่านเอาเด้อจ้า
ตำไหลบัวกุ้งสด
อยากกินหนังจังมากหรอจริงเลย
ใช่ไปคนพิเศษน่ะ
ตำแหลกย่ำแหลกจ้า
โอ้ยมีน้ำด้วยนะ
มาบ้านน้ำ
จ้า
เอาไปตาแซ่บตาแซ่บมึงพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า
อันกับบ่แม่นน่ะผู้อื่นทาย
อันนี้ต้มไม่ยังนี่
ฮะ อันนี้ต้มมาทะลวกกัน
อ๋อ
มาทะลวกยำ
มาอุดหนุนน้องสาวจ้าพี่น้องเคยเห็นงานน้ำกันจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เลยมาอุดหนุนจ้าเพิ่นสิมาเฮ็ดธุรกิจเจ้าของจ้าพี่น้อง
กินมันได้แล้วมันก็สิเมื่อได้บัด
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันไหมจ้า
ยำหมูยอยำทะเลรวม
คู่แฝดจ้าพี่น้องคู่แฝด
ในกุ้งไงนั่นน่ะ กุ้งที่พี่สั่งโทรสั่งน่ะ
เอาไว้แล้วค่ะ
เอาไว้แล้วใช่ไหมจ้ะ
แล้วทีนี้ของใครคะทีเนี้ย